คนเมืองนอกก็เหมือนกันคนเมืองไทยก็เหมือนกัน มีกายกับใจเป็นคนวุ่นวาย เป็นผู้วุ่นวายเป็นผู้สงบระงับก็คือกายกับใจ ไอ้ความเป็นจริงนั้นไอ้ใจของเรานั้น มันเป็นปกติอยู่ เช่นว่าน้ำฝน เปรียบเหมือนน้ำฝนมันเป็นน้ำที่สะอาด มันจะมีความใสบริสุทธิ์สะอาดเป็นปกติ ถ้าหากว่าเอาสีเขียว ใส่เข้าไป สีเหลืองใส่เข้าไป น้ำมันก็กลายเป็นสีเหลือง แล้วก็เป็นสีเขียวไป อันนี้ก็เหมือนกันฉะนั้น จิตเรานี้ก็เหมือนกันฉะนั้น เมื่อไปถูกอารมณ์ที่ชอบใจใจก็ดีใจก็สบาย เมื่อถูกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจแล้วใจนั้นก็ไม่สบายใจนั้นก็ขุ่นมัวเหมือนกันกับน้ำที่ถูกสีเหลืองมันก็เหลืองไปถูกสีดำมันก็ดำไป ถูกสีเขียวมันก็เขียวไป